อันงัวงามผู้ใดล่ะพ่อล้นนี่ คือเอามาเสี่ยงไว้
เลี้ยงไว้เบิ่งแล้วมันบ่เป็นตาได้ขาย
บ่คือ
นะครับ เจ้าไปมันขายบ่ได้แล้ว
อันเช้าไป โอ๊ย
ลูกได้
บักกะโตนน้อยตัวนั้น บักกะโตนใหญ่
เดือนกับ 10 มื้อ
ลูกได้เดือนกับ 10 มื้อ ลูกเพิ่นผสมหยังมา ฮู้จักบ่ครับนี่
ผสมไอ้อิหยังของเรามีใบมีหลอดเนี่ยมันเลย
ลูกใบลูกหลอด
ผสมอิหยังหรอก
ครับ เอกสารอยู่รถบ่ หรืออยู่ไส ครับ อยู่รถ
มีใบมีหลอดเรียบร้อย
เดือนกับ 10 มื้อครับ เอกสารครบว่าซั่น แต่ว่าอยู่รถเพิ่น เพิ่นจื่อบ่ได้พี่น้อง โอ้ บักหลาน้อยนี่คือแขนดีแท้ เดือนน้อยๆ ครับ แม่เครื่องอม เดือนกับ 10 วัน งัวงามครับพี่น้อง อ๊าด แม่ก็ได้พี่น้อง ยาวอาลาด
คุยกันเบิ่งนี่
สูง 145 บวกครับ หัวโล้น
แต่ว่าผู้ให้มา พ่อขาย พ่อขาย ขายได้ ขาย
เปิดเท่าไหร่ครับ เปิดห้อง
35 ครับ
35 เนาะ งัวงามครับ ไส้ใหญ่ แม่หัวโล้นเฮ็ดเขา
ลูกสอง นี่ตัวที่สอง
ลูกสองครับตัวนี้ งัวยังถือว่าสดใหม่อยู่พี่น้อง
ธรรมชาติครับ
พี่น้อง เห็นงัวงามเหมือนสะออนพี่น้องเลย
ตัวนี้
ครับ ลูกตัวผู้ อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้พี่น้องนี่ หลาน้อยนี่ พ่อตันจือลือ โอ้ แต่กี้บ่ได้เปิดมา 35 แล้วครับรุ่นนี้ ครับ 6-7 หมื่นนี่หุ้มญาติกันครับ ซ้ำนี่
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
ครับ 35,000 ครับ เพิ่นเปิดไว้ตอนนี้
ตัวนี้ไป
มีเบอร์โทรบ่พ่อห้อย
นี่ครับ
ฝากไว้แน่ครับผม
093 ครับ
093
534
534
9347
9347
ครับ
พ่อห้อยหยังฮะ
พ่ออุทัย
พ่ออุทัยเนาะครับเนาะ เอาฝากพี่น้องครับผม งัวงามครับพี่น้อง 30,000 กว่า 35,000 ครับ
มีหลอดมีเรียบร้อย
เออ พี่น้องเอ้ย เอา
เปิดไว้ เปิดไว้
ผู้ใดหาเอาไว้ถ้าเลี้ยงตั้งคอกใหม่อยู่พี่น้อง ได้การครับ ราคาถืกลงมาหลายพี่น้องเอ้ย งัวงาม งัวงามเงินแสน ตอนนี้เหลือ 30,000 กว่าครับ เพิ่นเปิด อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม พ่อสำเร็จได้หยังมาบ่ครับ
ครับ ได้อยู่ มาอยู่นี่ครับ
ตัวผู้นี่บ่
แม่นครับ แม่นเบิดเลยนี่ว่า
เอาเบิ่งตัวผู้ก่อนครับพี่น้องสายขุนครับ พอพันก็ได้พี่น้อง พอได้อยู่
มันมีตำหนิ
โอ้ ครับครับครับเอาเป็น เนื้อครับพี่น้อง ครับครับ หัว เป็นขอสิงเนาะครับเนาะ
ครับ
ชัดพร้อมตัวนี้พี่น้องโอ้ยเสียดาย โครงสร้างเด้อพี่น้องเอ้ยขอสิงครับ สูง440ครับตัวนี้ เท่าไหร่ห้อยสำเร็จ
มาเป็นคู่ผมสิเปิดไว้ 21
กับตัวใด
500ครับอยู่เทิงรถนะครับ
ตัวผู้บ่ตัวนั้นก็ได้เอาเบิ่งอยู่เทิงรถ ตัวนี้คอดีอยู่บ่
ดีครับ
คอดีอยู่เนาะ
แต่ว่ามันบ่มีเขานะเลยบ่ได้เอาลง
ใส่เสือกคล้องคอไว้ครับตัว ใส่เสือกไว้ตัวนี้
ดีครับตัวนี้
อ่ะ
มาเถอะคือกัน
โครงสร้างดี ขนหนาหนังหนาดีอยู่พี่น้องแต่ว่าตกน้ำเลี้ยงครับ
ต้องน้ำเรียบ
ครับความสูงสิประมาณ130ครับตัวนี้ ตัวน้อย ตัวใหญ่นี่ขอสิงเปิดเท่าไหร่เกาะคู่นี้
เปิดไว้21,500ครับ
21,500เนาะ
ครับ
เอา แพ็คคู่เนาะ
ครับแพ็คคู่ครับคันแยกกันนักแน่
ครับ
ต้องแพ็คคู่ครับ แพ็คคู่
<laughs> แล้วก็ แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
ชาลีเนาะครับเนาะ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
โอ้ได้ลูกตัวแม่ครับชุดนี้ แม่ก็สูงอยู่ประมาณ135บวกครับตัวนี้
ชาโลเล่
ชาโลเล่ลูกตัวเมีย
ครับ
แม่กะเล่ลูกกะเล่ครับพี่น้องไอ้ ลูกแรกหรือลูกสองคนตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะครับ
แม่นครับ
เท่าไหร่ครับคมนี่
ผมนี่เปิดไว้15,500ครับ
15,500โอ้ยจะเป็นพอเลี้ยงให้พี่น้องเอ้ย สัวสีทับสีสมสัวสีอัน ใหญ่ปานนี้
แม่นาง
15,500อ่ะแม่นางออกทรงว่างามอยู่ครับพี่น้องตัวนี้
แม่นาง ครับ ตกน้ำเลี้ยงอันนี้ก็ได้
ครับ สูง140อยู่พี่น้อง
ตกน้ำเลี้ยงหู้งัว
เขาธรรมชาติเนาะนี่เนาะ
จับได้บายได้ครับเขาธรรมชาติ
ครับ เครื่องดำบ่เนาะมาเบิ่งข้างนี้กันนะพี่น้อง อ่ะเครื่องดำ ไปฉีดยาอัดอาหารให้พี่น้อง
ตกน้ำเลี้ยงก็สิดอก
ครับ หัวกินแต่เฟืองพี่น้องเท่าไรครับแม่นางตัวนี้หัวโล้น
ตัวนี้เปิดไว้ 14,000 บาทครับ
14,000เนาะครับเนาะ
ครับ
โครงสร้างดีๆนี่พี่น้องเอาไป ดูแลต่อครับ <coughs> อันนี้
นี่แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกเนาะ สูง140คือกัน140อาจจะมีบวกพี่น้องตัวนี้เครื่องดำ พาลูก ตัวหนึ่งบ่ตัวแม่นี่หรือลูก
น่าจะ ผ่านมาแล้วลูกหนึ่งบ่คือไหนหรือลูกสองบ่ประมาณนี้บ่เกินครับประมาณนี้
บ่หนึ่งกับสองแล้วครับเนาะประมาณนี้ครับอ่ะ ตกน้ำเลี้ยงคือกันแต่ว่า
อันนี้กับแพ็คคู่เด้อตัวนี้
ครับโครงสร้างดีคือกัน แพ็คคู่กับตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ออกจำปาจักหน่อยครับ ลูกต่อไปสิประมาณลูกสามนี่แหละพี่น้อง เท่าไหร่ครับแพ็คคู่
แพ็คคู่เปิดไว้ 27,000 บาทครับ
27,000ถึงตัวละหมื่นกว่าคือกัน เบิดแล้วบ่ห้อยสำเร็จ
เบิดแล้วครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
092
092
757
ยังเกาะ
757
092757
แล้วก็ 9643
9643
ครับ
ห้อยสำเร็จวานอนครับผมอ่ะขอบคุณครับห้อย
ครับ ครับ
หนาวเนาะครับเนาะมื้อนี้
หนาว
ครับ ว่ามันหนาวกว่าคู่มื้อ เย็นครับ อ่ะฝากพี่น้องครับ เนี่ยเหรอครับตัวนี้เป็น หมื่นกับ400ครับพอซื้อบ่ ครับ ผู้น้อยครับ โครงสร้างดี หนาดีครับ ผู้น้อยตัวนี้ หมื่นกับ400ครับ ราคาเพิ่น ปิดเพิ่นจบกันอยู่สนามครับพี่น้อง โอ้ผู้น้อยช่วงนี้เป็นตะเลนครับ เป็นตะใหญ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแผ่นหลังเด้อแผ่นหลังงัวเพิ่นสิ ใหญ่ไปหนาครับแผ่นหลังเป็นร่อง กว้างๆนี่ครับหู้พร้อมพี่น้องตัวนี้ไหม เออบักหลาน้อยนี่ ไป ภาวนาให้เจ้าของไม่เอาไปเลี้ยงไปขุนต่อเด้อบักหลา อย่าเฝ้าไปเฮ็ดแนวอื่น แต่เล็ดตนแต่เสียดายงัวครับตัวนี้พี่น้อง 14,400ครับ จบครับปิดอยู่สนามพี่น้อง อ่ะเบิ่งแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับ แม่ใหญ่ๆ ลูกตัวแม่ตัวนี้ ครับ แม่ขาวทรงลูกแดงครับ ลูกตัวเมีย สูง445บ่ขาดพี่น้องแม่นี่ เครื่องอมพี่น้อง โครงสร้างดีครับ โอ้ย สิประมาณลูก สองหรือลูกสามเพิ่นนี่แหละตัวนี้พี่น้อง ลูกแดงจึงครึ่ง แม่ท้องว่างบ่ครับตอนนี้เรื่องใด ท้องว่างเนาะคุยกันท้องว่าง เปิดเท่าไหรครับชุดนี้
เปิดไป25,500
25,500ต่อได้
ต่อได้
ครับมีโคมเดียวบ่ห้อยมื้อนี้
คมเดียว
อะ
บ่มีงัวเนื้ออยู่คนเดียว
บ่เนื้อก็มีบ่ไปเบิ่งครับ ผู้เพิ่นอยากได้ไปต่อหรือว่าเอาไปขุน <coughs> ตัวใดเนาะ
เถิกขาวกับเถิก
อยู่เสานี่บ่
จ้า
อะ ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ127ครับตัวนี้ เท่าไหรครับตัวขาว
เปิดไป 13
13,000พี่น้อง
13 12,000ต่อได้เบิดทุกตัว
อันนี้12,000ครับถือลงมาพันหนึ่งออกเล่ครับตัวนี้ ครับ ความสูงก็สิประมาณสูสีครับความสูง127ประมาณนี้แหละ 12,000เนาะ 12,000 กับ 13,000 โอ้ โครงสร้างดีครับ เอาไปขุนต่อครับ สองผู้นี่
พวกนี้ฮ้อง 25 ต่อได้
ถ้าแพ็คคู่ 25
25 ต่อได้
ต่อได้ เอาเบอร์โทรไว้นะครับผม
085
085
746
746
3308
3308 ฮ้อยพร วานอน อ่ะ ขอบคุณครับผม อ่ะ ไปถึงสายเลี้ยงสายขุนมาฝากพี่น้องครับ ตะเลียนครับ งัวผู้ช่วงนี้ ไปใส่อาหารไว้พี่น้อง เลี้ยงให้อ้วนๆ แล้วจั่งเอามาปล่อยให้เวียดครับ ได้การครับ แบบนี้ งัวบักหลาบ่
สองตัว
สองตัว โอ้ มันได้งัวงามมา หลานน้อยพี่น้อง ปิดเทอมบ่ลูกหละ อยู่ ป.ใดแล้ว ป.5 น้องหยังครับ ชื่อหยังบักหละ
ชื่อปีโป้ครับ
ฮะ
ชื่อปีโป้ครับ
ปีโป้ โอ้ เป็นตาหวานแท้ชื่อ <laughs> ได้งัวงามมา แม่นาง ถืกหยังล่ะบักหลานี่
ถืกพันเสือก
เสือก เสือกล่ามมันใส่ตัวไว้มันพัน สูงสิประมาณ 140 พี่น้อง แม่นางตัวนี้ ฮ้องเท่าไหร่ลูกหละตัวนี้
ตัว
นี่บ่
42,000
21,000 ตัวนี้ 21,000 แพ็คคู่บ่ แพ็คคู่เท่าไหร่เกาะ
แพ็คคู่ 42,000
42,000 ตัวนี้แม่นางคือกันบ่นี่
แม่นครับ
สูงก็ 400
แล้ว ตัวนี้
ฮะ สมแล้ว ใส่หยังมา ใส่โตหรือใส่ใบใส่หลอด ใส่โตบ่ ได้จักเดือนแล้ว เครื่องดำ หนังหนา เกือบ 140 อยู่คือกันครับ ความสูงตัวนี้ หนังหนาตัวนี้ มีเบอร์โทรบ่ลูกหละ มีเบอร์โทรไหม บ่มี ชื่อน้องหยังครับ
น้องปีโป้ครับ
น้องปีโป้ อยู่บ้าน
สอฤาษี
สอฤาษี ทั้งบ้านม่วงแม่นบ่ อำเภอบ้านม่วง สกลนคร เอาฝากน้องปีโป้ไว้พี่น้อง ปิดเทอม เด็กน้อยรู้จักความครับ มาหา มากับพ่อหรือมากับปู่ โอ้ เอาหลานน้อยรู้จักความครับพี่น้อง มาหารายได้ซอยปู่ครับพี่น้อง อ่ะ ฝากครับ แต่ว่าน้องเพิ่นบ่มีเบอร์โทรครับพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งเด็กน้อยฮู้ๆ ครับพี่น้อง ผมสะออนอยู่ ลูกหลานแบบนี้
ตัวไหนที่แปด
ของพ่อตวน ชุดสามบ่ ผู้หนึ่ง ตัวน้อยนี่ตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวแม่ ตัวแม่
ตัวแม่ แม่สองผู้หนึ่งครับ ตัวอยู่กลางนั่นตัวผู้น้อย ของพ่อตวน เสี่ยวกลับบ่พ่อตวน
กลับตัวมันบ่ได้ขายดิ
ครับ
ครับ แล้วเพิ่นให้ 17
ขายอยู่คัน แต่ว่ามันสิขาด
หน่อยๆ อยู่แล้ว
บ่พ่อตวน เขาเจ้ามาให้มีแต่ขาดบ่ ขาดทุน ปล่อยบ่ได้ ห้อยทุ่ง ครับ เฮาฮ้องไว้เท่าใดพ่อตวน
ฮ้องไว้ 22 ปลาย
22 ปลาย โอ้ จะแม่นพอเลี้ยงครับพี่น้อง ชุดสาม
แล้วเนาะ
ครับ ให้ลูกเร็วพร้อม ให้ลูกไวพร้อม แม่สูงเท่าใดห้อยทุ่ง เฮ้ย จะเว้าโพด 110 ซั่น ไอ้ผมย่างมาเบิ่งกันนะ เพิ่นเอาขึ้นรถไว้ ผมเบิ่งบ่ชัด 125 บวกพี่น้อง มีบวกอยู่ดอก ครับ 127 28 คิดว่ามีครับ บ่ได้น้อยดอกพี่น้อง แม่ก็ได้ ลูกสองตัวเนาะ
ลูกสองตัวนี่
ครับ ตัวน้อยนั่น
มันได้ลูกไวโพด
เปิดเท่าไหร่ก็พ่อตวน
เปิด 22,500
22,500 คุยได้จักหน่อยอยู่เนาะ เบอร์โทรไปแน่พ่อ
093
093
412
412
0795
0795 พ่อตวนคำตะกร้าเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับพ่อตวน เอา ฝากพี่น้องครับ ห้อยคำห้อยมาให้กัน เพิ่นขาดว่าซั่น พ่อตวนเพิ่นปล่อยบ่ได้ครับพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งห้อยไผครับพี่น้อง เพิ่นมีงัวเลี้ยงมาฝาก มีควายเลี้ยงครับ ฝากพี่น้อง
ลูกสามตัวครับ แม่ขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยง บ่ได้นอนตม
ครับ ลูกแม่
ครับ ลูกตัวเมีย แม่สูงเท่าใดครับห้อยไผ
โอ้ย สิบ่ 130 กว่าอยู่บ่เนาะ
130 บวก
134 35 ได้อยู่มั้ง
ครับ
ลูกแม่
สายบ้านๆ ครับพี่น้อง ลูกตัวเมีย เปิดเท่าใดครับ ชุดแรก
14,500 ครับ
เท่าใดเกาะ
14,500
14,500
ครับ
อ่ะ ราคาฮ้อง ราคาต่อรองนะครับเนาะ
โอ้ครับ จับได้ ไปได้ ขาดน้ำเลี้ยง ลูกตัว
ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ ครับ บ่มีตำหนิหยัง
จ้อยนี่แหละครับ
ครับ ตำหนิคือจ่อยนี่แหละ เอา พี่น้องก็เอาไปดูแลเอาครับ มีหญ้ามีหยังขึ้นแล้ว
มีโคมหนึ่ง
เอา โคมน้อยลงมา
ลูกสองตัวครับ
ลูกตัวแม่คือกัน นี่
ตัวแม่คือกัน 14,500 คือกันครับ
14,500 ลูกตัวเมีย แม่ก็สิสูงอยู่ 127 28 พี่น้อง ตัวนี้
ประมาณนี้
ครับ ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง หมื่นเท่าใดก็ชุดนี้
4,500 คือกันครับ
ต่อรองได้อยู่เนาะ ทั้งสองชุด เอาเบอร์โทรห้อยไผ
083
083
535
535
9892
ห้อยไผวานอน ครับผม ขอบคุณครับ หมานบ่ครับมื้อนี้
ก็ผมบ่ได้ของมามื้อนี้ ขายเบิด
<laughs>
มาซื้อที่นี่แหละครับ
ครับ ครับ เอา ฝากพี่น้องครับผม ทางสนามห้วยหินลาด วันศุกร์มื้อนี้ก็ว่าเข้าบ่หลายปานใดพี่น้อง ก็หาแนวให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ สนามน้อย สนามใหญ่ครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป อ่ะ มื้ออื่นจังเบิ่งครับ จังเข้าสนามใหญ่ สนามโคกเจริญวันเสาร์ครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ